สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อค้าหอมแดงครับ มื้อนี้ผมอยู่แถว อ่าอำเภอโพชัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ผมออกมาขายของอยู่ข้างนอกนี่ครับ ตอนนี้จอดอยู่กลางป่าอยู่ กับบรรยากาศครึมๆครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ มีลูกค้าคนหนึ่งเนาะครับ เนาะเพิ่นมาสั่ง กระเทียมผมยี่สิบโล เพิ่นว่าอยากได้กระเทียมยี่สิบโล เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับไปพี่น้องไปเบิ่งกัน นี่ครับพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นสั่งกระเทียมผม ยี่สิบโลครับ เป็นขอเป็นกระเทียมม่วงเด้อเพิ่นว่า ผมจัดให้เลยครับกระเทียมม่วง แน่นแก่นดีสุดยอดเลยแม่นตัวนี้แหละครับ เพิ่นว่าสิเอาไปเฮ็ดส้มปลา เพิ่นว่าขอขอเป็นกระเทียมม่วงกีบใหญ่ๆ ผมจัดมาให้เลยครับ นี่ครับ เทียมม่วง กีบใหญ่กีบงามครับ อืม เพิ่นว่าคันเอาไปเฮ็ดส้มปลามันสิแซ่บมันสิมี กลิ่นฉุนดี ผมก็เลยจัดให้เลยครับนี่ นี่ครับ ผมว่า เห็นเฮ็ดส้มปลานี่ ผมว่าใส่กระเทียมหยังก็ได้เดะคือมันเป็นสูตรของเพิ่นผมก็บ่ฮู้เด้อครับ อันนี้ เพิ่นว่าขอก็เป็นกระเทียมม่วงอย่างเดียวเลย ผมก็เลยว่าเออเออเดี๋ยวผมจัดให้ว่าซั่น ผมสิเอาไปส่งอยู่ร้านค้าเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ กด Subscribe ให้ผมนำแหน่ ผม ก็สิลงคลิปซุมื้อแหละครับ ต่อไป สิลงนี่ล่ะพวกหอมกระเทียมพริกแห้งเนาะครับ ต่อไปก็สิลงซุมื้อครับ ครับ เทียมงามครับกระเทียม แตกๆจังซี่งามดีครับ ผู้ลางคนมักว่าแกะง่าย ยามเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอาไปเจียวกระเทียมเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแหน่ เพิ่นก็สิมัก เพราะว่ามันแกะง่ายกลีบเหนียวกัน ตอนนี้ก็อยู่ นี่แหละครับ กลางป่ากลางดง <laughs> เบิ่งครับบรรยากาศ บรรยากาศครึมๆคือเก่าครับมื้อนี้ <laughs> ฝนจะสิตกยามใด บรรยากาศดีครับพี่น้อง ก็เลยจอดพักกินน้ำกินท่าก่อน นี่แหละครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องให้หลายครับ ขอบคุณสุขูสุคนเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งที่เขามาคอมเมนต์ช่องของผม ผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณครับ